สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทางช่องต้องพัทนีนะครับ ก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ต้องพัทนีนะครับ ก็เริ่มกลับมามีเวลามาทำคอนเทนต์นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ มีโอกาสได้เข้าไปสู่แคมป์ทีมชาติกับ volleyball เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็อย่างที่ย้ำกันทุกครั้งนะครับ volleyball ก็ตามฟุตบอลก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ ฟุตบอลเนี่ยผมบอกเพื่อนๆก่อนละกันนะครับว่ากำลังจะมีโปรเจกต์ที่เรียกว่ามีการอัพคลิปเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆมาเรื่อยๆ รวมถึงของ volleyball ด้วยก็ฝากติดตามกันไปด้วยละกันนะครับในทุกช่องทางณตรงนี้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับแน่นอนมาเจอกันแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยในเรื่องราวของการกลับมาฝึกซ้อมของตัวหลักๆของเรานะครับในแคมป์ทีมชาติของวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ ตัวผมเองก็ได้เข้าไปมา เมื่อวานนะครับ วันก่อนที่เรียกว่าชมพู่ พรพรรณเกิดปราดเองก็กลับมาซ้อมกับน้องๆเป็นครั้งแรกซึ่งบรรยากาศภายในทีมตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ากำลังดีแล้วก็มีน้องๆดาวรุ่งเยาวชนที่ทางด้านโค้ชออสเนี่ยเรียกมาเสริมนะครับ ก็เข้ามาในเรื่องราวของการที่ใช้คำว่าปรับกับพี่ๆเพื่อเตรียมเพื่ออนาคตเช่นกันเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องราวในแคมป์ให้ฟังแล้วกันว่าการฝึกซ้อมเป็นอย่างไรมีความรู้สึกของชมพู่ด้วยเนาะก็ไปสัมภาษณ์มาเองดังนั้นก็เดี๋ยวมาย่อยกันก็อย่าลืมนะครับแต่ว่าอื่นๆก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะครับแน่นอนก็ต้องขอนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดนะครับแล้วก็เลยอยากจะมานะครับขอเพื่อนๆแล้วกันถ้าอยากจะสนับสนุนช่องทางของต้องพัทนีนะครับ ก็มีช่องทางสนับสนุนนะครับซึ่งแน่นอนนะตอนนี้เนี่ยเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาร่วมกับเราแล้วก็อยู่กับโปรเจกต์ของต้องพัทนีไปเรื่อยๆนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดิฟนะครับซึ่งดิฟเองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้เรานอนหลับง่ายขึ้นนะครับเป็น ซี บี ดี อันนี้มีแบบแคปซูลนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็จะมีแบบน้ำมันด้วยนะครับซึ่งบอกว่าใครเนี่ยมีปัญหาแบบผมก็คือทำงานไม่เป็นเวลานะครับนอนหลับยากนู่นนี่นั่นตัวนี้ช่วยได้ทำให้คุณหลับได้เต็มตื่นนะครับแต่ผมฝากบอกตรงนี้ครับโปรโมชั่นแบบสุดๆนะครับไม่ต้องจ่ายหลักพันนะครับณตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นแบบสุดพิเศษครับลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่เริ่มลองใช้ใหม่นะครับมาทดลองไปร่วมกันกันได้แล้วก็สนับสนุนช่องทางของต้องพัทนีด้วยนะครับก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ของดิฟเนี่ยหลายๆช่องอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็อย่าลืมมาติดตามกันได้นะครับก็ฝากกันไว้แล้วกันผมฝากไว้ตามนี้ คิว อาร์ Code แอดไปนะครับก็บอกเลยสอบถามคุณมีปัญหาอะไรไปลองสอบถามกันดูนะครับบอกเลยว่ารับรองว่าคุณจะหลับสบายขึ้นแน่นอนนะจ๊ะเอาละมาเข้าเรื่องของเรานะครับแน่นอนผมมาเจอต้องพัทนีก็ต้องมาพูดคุยเรื่องราวของ volleyball นะเพราะว่าการเข้าไปในแคมป์เนี่ยก็ต้องบอกว่า ต้องรอโอกาสที่ว่าโค้ชจะให้เข้าไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วจะเข้าไปได้นะครับก็บอกว่าบรรยากาศการกลับมาฝึกซ้อมของชมพู่นะครับครั้งแรกหลังจากกลับจากอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าตัวมีสีหน้าแววตาที่สดใสทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายจิตใจความรักอะไรดีหมดนะครับก็ บรรยากาศไปในแคมป์เนี่ยจริงๆก็มีตัวที่เรารู้จักอยู่แล้วอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวกน้องนุกนิกอะไรพวกนี้น้องดาวกติกาแก้วพินก็อยู่บุ๋มบิ๋มนะครับที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะตอนนี้บุ๋มบิ๋มมีอาการบาดเจ็บเป็นยังไงดีขึ้นหรือยังนะครับก็ต้องบอกว่าผมไปดูการฝึกซ้อมนะครับต้องบอกว่าน้องๆเองสภาพร่างกายดีมากนะครับอย่างโค้ชออสบอกแล้วว่า การฝึกซ้อมในสัปดาห์นี้ มันจะเข้าสู่สัปดาห์ที่แปดแล้วนะครับเพราะว่าเราจะแข่งขันซีเกมเนี่ยจะเริ่มในอีกหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับสภาพตอนนี้ดีมากๆนักกีฬาที่บอกว่าตัวหลักๆจะเริ่มกลับมาก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับก็ตอนนี้มีชมพู่มาเป็นหลักหนึ่งคนแล้วนะครับที่ถือเป็นตัวเล่นต่างประเทศวันศุกร์เองก็จะมีน้องแป้นปิยนุชแป้นน้อยเนี่ยกลับมานะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เห็นบอกว่าโค้ชออสบอกเองนะครับว่า จะเริ่มมีนักกีฬาทยอยกลับจากต่างประเทศมาเพื่อเข้าแคมป์เป็นที่เรียบร้อยและคาดว่าในสัปดาห์หน้าวันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยเราจะครบทีมนะครับ ส่วนกรณีหลายๆคนสงสัยเกี่ยวกับโมเมที่ตอนนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับกับไฮพาสเนี่ย คือเบื้องต้นเนี่ยโค้ชออสบอกแล้วว่าต้องเรียกกลับมาเข้าแคมป์ก่อนนะครับตามที่เราได้คุยกับทางต้นสังกัดไว้ นะครับดังนั้นอาจจะกลับมาก่อนแล้วจะอยู่จะไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะว่าจริงๆก็ส่งรายชื่อกันไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย บรรยากาศการฝึกซ้อมมันก็ ค่อนข้างจะใช้คำว่ารอพี่ๆอยู่แต่ว่าการฝึกซ้อมน้องๆเนี่ยจะมีน้องน้องแคปหมูน้องไอซ์อะไรเงี้ยอยู่นะครับดังนั้นในความคึกคักในทีมมันมีน้องๆมีความกระตือรือร้นนะครับและพี่ๆเองเนี่ยก็ต้องเรียกว่าใช้การปรับจังหวะการเล่นกับน้องๆเพื่อเตรียมทีมไปสู่ซีเกมเตรียมทีมสู่ปีหน้าด้วยอันนี้ก็ต้องบอกว่าผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่สนุกดีนะครับซึ่งผมเองเนี่ยได้มีโอกาสนะครับไปพูดคุยนะครับกับ ทางด้านของฝากฝั่งของน้องชมพู่นะครับหรือว่าน้องชมของผมเนี่ยก็จริงๆน้องชมก็สนิทกับพี่ๆหลายคนเนาะไม่ว่าจะเป็นแม่บอยที่อ่ะผมก็ไปกับแม่บอยบ่อยๆก็ ก็ก็สนุกสนานกันไปนะครับก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องชมแล้วก็มีบทสัมภาษณ์มาด้วยแต่ว่าเอาแบบทางการไปก่อนละกันนะครับได้คุยกับน้องชมนะครับก็ต้องบอกว่าน้องชมเองเนี่ยบอกว่าในเรื่องของสภาพร่างกายเองก็ดีนะครับตอนนี้กลับมาฟิตซ้อมอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของคู่แข่งผมก็ไปถามเรื่องต่างๆนานาเนี่ยดังนั้นเนี่ย จะว่าพูดเองมันก็อาจจะดูไม่น่าเชื่อนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงน้องชมหน่อยละกันว่าเออเขามีความพร้อมอย่างไรนะครับกับการแข่งขันในปีนี้แล้วก็ในเรื่องของการเตรียมตัวมองคู่แข่งเป็นอย่างไรนะครับก็ไปลองฟังดูครับ ครับกลับมาเป็นไงบ้างครับกลับมาซ้อมมื้อแรกกับซีเกมปีนี้
ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ เมื่อเช้าก็ซ้อมไปแล้วกับน้องๆ ก็รู้สึกว่าทุกคน happy ดีค่ะ ทุกคนเตรียมพร้อมเอ่อต้อนรับพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศกลับมาเข้าแคมป์ซีเกมค่ะ
มีอะไรไหม
จริงๆ ไม่มีค่ะ ปีนี้ค่อนข้างดีเลยค่ะ สภาพร่างกายค่อนข้างเต็มร้อย แล้วก็เหลือเหลือเรื่องเกี่ยวกับ skill ในคอร์ตมากกว่า ส่วนเรื่องแบบนอกเรื่องแบบศักยภาพ หมายถึงว่าร่างกายก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไร เรื่องดูแลร่างกายก็ดูแลมาตลอดตั้งแต่ World Championship ของบ้านเรา แล้วก็ต่อด้วย เอ ยู จนมาถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะ
มีการปรับตัวเยอะไหมเพราะว่าต้องมามีน้องๆใหม่ๆเข้ามาร่วมฝึกซ้อมด้วย
จริงๆต้องปรับตัวมาก ๆ เลย โดยเฉพาะถ้าอย่างชมเนี่ย ชมเป็นตัวเซตอะชมจะรู้มีความรู้สึกว่าจะต้องปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องบอลน้ำหนักบอลมากกว่าค่ะ
ห่วงอะไรไหม เพราะว่ามันอาจจะต้องมีการเสริมทีมแท็กติกใหม่ๆ หรือรูปแบบการเล่นใหม่มากขึ้น
อืม จริงๆก็ห่วงเรื่องของการเข้าใจกันมากกว่า ถึงอาจจะเคยเล่นด้วยกันแต่บางทีพอแยกไปแล้วอะแต่ละทีมมันเรื่องของ rhythm ของเกม เรื่องจังหวะของเกมมันค่อนข้างแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็จังหวะต่างๆเนี่ยต้องใช้คิดว่าทุกคนกลับมารวมตัวกันเนี่ยใช้ระยะเวลา สิบ วันเนี่ยจะต้องใช้ประสบการณ์ค่อนข้างมากๆ แต่เรื่องสภาพร่างกายไม่ค่อยเป็นห่วงเลย ค่ะ
ก็ แน่นอนกดดันเหมือนกันเพราะว่าการเป็นแชมป์ สิบสี่ สมัย
<laughs>
เป็นยังไง
ก็กดดันค่ะ เป็นแชมป์ต่อกัน สิบสี่ สมัย แล้วก็เป็นแชมป์มา สิบหก สมัยยังไงก็ต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะทำ ต่อเนื่องของเป็นสมัยที่ สิบห้า ต่อเนื่องเลยค่ะ ยังไงก็คิดว่าเป้าหมายของเราก็คือแชมป์เท่านั้นในบ้านเราค่ะ
ตรงนี้เอ่อกังวลนักกีฬาคนอื่นไหมครับผม
จริงๆเหรอคะ น้องไม่มาเหรอคะ <laughs> ถ้าถ้าน้องไม่มาก็ถึงน้องจะไม่มาหรือมายังไงยังไงพวกเราก็เต็มที่กันอยู่แล้ว แต่ถามว่ากังวลตัวผู้เล่นอื่นไหมถ้าน้องไม่มา ก็เขาก็ยังมีตัวเด่นของเขา แล้วเขาก็มีตัวที่จี๊ดของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ประมาทไม่ได้ค่ะสำหรับเวียดนามเราก็ต้องทำการบ้านให้ดีๆที่สุดค่ะ
พูดถึงเวียดนามแล้วตอนนี้เหมือนฟิลิปปินส์มาดีนะ
อืม
ค่อนข้างจะกังวลไหมเพราะเราก็เคยเล่นกับฟิลิปปินส์ก็พี่ว่าสูสี
ใช่ค่ะสูสีสูสีในช่วงช่วงเซตแรกเซตสองนะคะพอเราเริ่มเริ่ม set up ตัวเองได้เนี่ยในทุกๆเกมอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นช่วงเซตแรกเซตสองเนี่ยเราจะค่อนข้างสูสีกับเขามากแล้วเขาก็เล่นดีเรื่อยๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าเขามีการพัฒนามากขึ้นเพราะว่าด้วยในลีกบ้านเขาเองอ่ะมีตัวผู้เล่นต่างชาติเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็เขาเองก็เล่นกับเราตลอดเขาก็จะมีรู้เขารู้เราอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดก็เป็นห่วงฝั่งเรามากกว่าอย่าชะล่าใจในการเล่นในทุกๆแต้มอยากให้แบบว่าทุกคนเนี่ยก็จะต้องเข้มในทุกๆแต้มแล้วก็เอาชนะฟิลิปปินส์ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็ดีจริงๆใช่
เอาละครับนั่นก็คือคำพูดจากปากของชมพู่วันเกิดปราดนะครับก็ต้องบอกว่าณตอนนี้เธอเองก็ดูมีความมั่นใจนะครับแล้วก็ไม่ประมาทกับทีมใดๆเลยนะครับกับการกลับมาฝึกซ้อมน้องๆเรื่องก็ดูในเรื่องต่างๆด้วยนะครับผมเองก็อยากจะเอามาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการที่น้องๆเองเนี่ย ได้กลับมาเจอกันแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ย มีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ชมพู่เองก็อาจจะไม่ได้ลงเล่นในศึก วอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะเพราะว่าทางด้านออร์โดเครีเนี่ยแชมป์สหรัฐเองเนี่ยเขาได้โควต้าแทนทีมจาก เวียดนามที่เลือกที่จะไม่ส่งนะครับแต่อันนั้นเดี๋ยวผมไปย่อยประเด็นต่างๆแล้วก็อาจจะสรุปเป็น short clip ไปในช่องทางต่างๆนะครับก็ลองกระจายกระจายกันดูแล้วกันไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok Facebook YouTube เนี่ยก็จะพยายามจะทำมาเรื่อยๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่อัปเดตก่อนแล้วกันแบบคร่าวๆนะครับในในวันนี้นะครับกับเรื่องราวของในแคมป์แต่ว่าเดี๋ยวจะทยอยหลายๆประเด็นลงไปเรื่อยๆแล้วกันว่าเออมันมีอะไรน่าสนใจสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยใน สัปดาห์นี้แล้วก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆ ทุกๆวันเกี่ยวกับเรื่องราวของนักกีฬาไทยด้วยนะครับ ต้องบอกว่า หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมผมมาบ้างไม่มาบ้างก็ต้องบอกว่าจริงๆมันก็มีงานอื่นที่ต้องทำด้วยนะอ่ะอย่างที่คุณเห็นเนี่ยอันนี้ผมก็บอกเลยก็ใครชอบ volleyball ก็ติดตามทาง บี จี Sport ได้นะผมก็จะมาบรรยายทาง บี จี Sport เนี่ย เรื่อยๆให้ติดตามกันแล้วก็ในช่วงซีเกมผมเองก็น่าจะได้บรรยายด้วยดังนั้นเนี่ยก็ฝากติดตามกันในทุกช่องทางด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ดิฟที่ใครอยากร่วมสนับสนุนช่องทางของต้องพัทนีนะครับก็เรียกว่า ได้เงินเสียเงินให้กับผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็เรียกว่าสนับสนุนช่องทางของต้องพัทนีเพื่อจะได้มีกำลังใจกำลังใจนะครับในการที่จะไปทำคอนเทนต์เรื่อยๆผมบอกเลยตอนนี้ผมแอบไปทำวีซ่าอเมริกาเผื่อปีหน้า อาจจะไปตาม วี เอ็น แอล ถึงอเมริกากับแม่บอยด้วยนะครับยังไงฝากเพื่อนๆสนับสนุนด้วยยังไงวันนี้เราอัปเดตกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับพรุ่งนี้จะมีอะไรติดตามอย่าลืมฝากกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า